น้ำเหลืองมันศพอะ
ชุดเครื่องเครื่องนอนเขาชุดที่เขาใส่ทุกอย่างเนี่ย
เลือดเต็มตัวน้ำเหลือง
ต้องไปซักนู่นหมดเลยซักน้ำร้อน
มันเหม็นนะครับเข้าใจคำว่าเหม็นไหม เหม็นเต็มบ้านเลยอะ
ก็คือมันเน่าด้วย
พี่ก็ออกไปซักข้างนอกตามนั่นแหละแต่ว่าทำความสะอาดก่อนแล้วค่อยไปซัก
มันเน่ามันเหม็นอะ ศพอะ นึกถึงน้ำเหลืองศพ
ทำความสะอาดชั้นแล้วก็ค่อยเอาไป
อ่า
อะนะ
ซัก ใช่
เธอเข้ามานี่แบบศพ
มันต้องขยี้เอาเอาไอ้นี่ออก
ชัดๆเลยเหมือนตายไปแล้ว
ก็ตอนนี้ก็คือ
ก่อน
ตอนนั้นก็เหมือนตายไปแล้วเหมือนศพศพเลยล่ะพูดง่ายๆน้ำเหลืองเต็มตัว
ฟื้นแล้ว
นั่งเข้าไปนั่งห้องน้ำนั่งนั่งดมตัวเองนึกจะโอ้เหม็นมาก เหม็นตัวเองเหม็นน้ำเหลืองตัวเองนึกจะโอ้ยนี่อ๋อสงสัย สังขารคนเราไม่เที่ยงแท้เนี่ย สงสัยตายไปก็น้ำเน่าอย่างนี้เหม็นอย่างนี้แหละ
ไล่ไล่ ตอนนั้นต้องนอนเฝ้าเขาอยู่ใกล้ๆเขาเพราะว่าเขาต้องคอยเรียกไง
อ่า
อืม
เขาก็ไล่นะให้ไปนอนที่อื่นเขาบอกว่ามันเหม็นแต่ว่าตอนนั้นเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเหม็นไง
มันเหม็นมันเหม็นมัน
อ๋อ
หรือว่าเราชินกับกลิ่นไปแล้ววะ
เขาไม่รู้สึกแต่เรา เราเขาไม่รู้สึกเรารู้สึกเพราะเรายังยังเหม็นตัวเองเลย
เออ
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากให้ใครมาเหม็นกับเราเนอะอยากให้เขานอนสบายๆไม่ใช่มาเหม็นกับเรา
อะไรคะ อ๋อแต่นี่นี่ก็ซับเป็นนุ่มๆหมดเลย
ให้ดูพุงนิดนึง
อ๋อ
เนาะพื้นแบบ soft
เนี่ยเมื่อก่อนนี่น้ำเหลืองทั้งนั้นเดี๋ยวนี้เนี่ยเนี่ยผิวดีขึ้นนะเนี่ยเนี่ยเกลี้ยงขึ้นแล้วเนี่ย
แล้วพอแบบลดยาหายแล้วมันจะผิวดีผิวหายใช่ไหมพี่เมฆ
ลูกยกขามาแล้วนะ
เดี๋ยวมีนานี่รู้สึกว่าจะคลอดแล้วนะ
อันนี้ท้องไม่คลอด
เออผู้หญิงผู้ชายเอ่ยผู้หญิงผู้ชายเอ่ย
ท้องแข่งกับเมีย
อันนี้เป็นอัลตราซาวด์หรือยังคะ
ขอเป็นอันตราวแล้วรู้สึกว่าจะเป็นผู้รู้สึกว่าจะเป็นผู้ชายนะชายสองหญิงสองนะ
อ่าเป็นลูกแฝดแฝดสี่
มีสี่ไง
อ่าสี่ปี
ต อนนี้ชายชายหนึ่งหญิงสองตอนนี้รู้สึกว่ามีนาเนี่ยคลอดเนี่ยจะเป็นผู้ชายนะเนี่ย
อืม
พอแล้ว
เออ ป๊าป๊าดูป๊าป๊า
น่ากลัว
ก็คือถ้าสมมติว่ามันดีขึ้น มันก็จะยุบทุกอย่างก็ยุบ
แล้วก็จะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วแล้วแล้วจุดใหญ่แล้วมันก็สลัด
อัตโนมัติเลย น้องทำ mini heart ยังไง ไหนน้องทำ mini heart ได้ไหม
ใช่
ผัดไป
ทำ mini heart
ใช่
เพราะว่าผิวคนเรามี
ให้พี่เขา
มันจะแข็งแรงขึ้นมาเอง
ผัด
มันจะมันจะ
อืม
ทุกอย่างมันจะสีมันจะเปลี่ยน มือจะเปลี่ยนเท้าจะเปลี่ยน ผิวจะเปลี่ยนมันจะเหมือนกับงอกเงยขึ้นมาเอง
ชอบชอบ
เนี่ยเคยมองกระจก
อ่ะมาดูแบบนี้มาดูดู
มองตัวเองในกระจกแล้วรู้สึกยังไง
อุ้ยนั่นเห็นไหม
ดูไม่ได้เลย
เห็นไหมคะ
โอ้ยเป็นช่างภาพแน่เลยโตไปเนี่ย
ดูแล้วแบบ ไม่น่าดูอะ ดูแล้วแบบรู้สึกแบบ
เฮ้ย
เราไม่ควรจะดูตัว
จะเป็นนางแบบดีนะ
ดูไปก็
ขอดูข้างหน้ามั่งขอดูข้างหน้า
เอาถ่ายถ่าย
มัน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 ปลงอะ
อืมก็คือเราไม่ตัดปัญหาไม่ไม่ดูกระจกเลยดีกว่า
มันปลง มันปลงดูไปงั้นดูเพื่อแบบ จะได้รู้ว่าตรงไหนขึ้นตุ่มจะได้ดูออก
อ๋อ
ไม่ได้ดูว่าจะหล่อไม่หล่อดูไปก็เออปลงอะปลงปลงกับสิ่งที่เกิดขึ้นปลงมันแล้วล่ะ
จากวินัยไกรบุตรที่หล่อหลอมมาก่อน
จากเป็นหุ่นดีๆหล่อๆผิวดีๆมันกลายเป็นอย่างนี้นึกอย่างเออเนาะ
สาวกิ๊กกา
ปลง
อืม
ปลง
อ่าแต่ขนาดนี้ก็ยังมีคนส่งรูปมาให้
ไม่ไหว
เดี๋ยวคอยดูหาย เมียปวดหัวอีกรอบนึง
เดี๋ยวหายเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวจะหายเดี๋ยวจะถ่ายจะถ่ายนูดโป๊ะๆดีกว่า
โอ้โห
สักทีนะ
สักที
อ่ะรอนะ
ให้มันสาแก่ใจอีชไว้นะ
ให้มันสาใจว่าเออครูเคยเน่าแล้วพ่อเออกูยังถ่ายนูดได้อีก
เออให้มันจบ
กลับมากลับให้มันจบให้มันดูอีกว่าอ๋อไว้ดูว่าหายแล้วมันยังเป็นอย่างนี้ได้อีก
เออถามเมียหรือยังก่อนถ่ายรูปอ่ะ
ยังไม่ถามไม่รู้เลย พูดไปงั้นแหละ ถ้าได้ก็ถ่ายดูถ่ายเล่นๆ
ถ่ายเลยนะ
ดูสิว่าเออเนี่ยให้รู้ว่าชีวิตที่ถ่ายคือถ่ายให้รู้ว่าชีวิตดูดิเดี๋ยวมันเน่าเดี๋ยวมันก็ดีเดี๋ยวมันก็เป็นอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวพออีก
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ ที่แถวนี้แล้วกัน
มันก็เน่าอีก
อ๋อ
ความไม่เที่ยงทองความไม่เที่ยงของสังขารให้เห็นมุมมองแบบนี้
อืม
ไม่ใช่ถ่ายเพื่อจะมาโชว์อะไรหรอก
แต่น่า ไม่งอแงเลยอ่ะ
ให้เห็นว่า เออ
ดีมากเลยอ่ะ
เก็บไปเก็บแผลที่แผลคือซ่ามาก
คนเราก็ได้แค่นี้แหละ
อันนี้กี่ขวบคะอย่างเงี้ย
ขวบสี่เดือน
ขวบสี่เดือนไม่ร้อง
ที่
อืม
แฝดยังไม่เห็นร้องเลยเนี่ย
ขวบสี่เดือนแต่ซ่ามาก
นี่คือสังขาร
สังขารไม่เที่ยง
เออ
เข้าค่ะไปหามะนา
เอ้ยแล้วอันนี้ก็คือนานนะกว่ามันจะมันจะอะไรนะกลับมาเหมือนเมื่อกี้
เออ นับ
หาซับซับอยู่ไหน
นี่ไหนเริ่มไหมไหมเริ่มแดงเลยเห็นไหม
อืมเมื่อเมื่อกี้มันม่วง
อ่าเห็นไหมเริ่มสี อ่าเห็นไหมล่ะ
ซับอยู่ไหม
เออไม่ดื้อ
ทรงทรัพย์ดูไหมทรงทรัพย์
ซับเร็วเรียกซับเร็ว
หมอ หมอมามาตั้งมาตั้งโต๊ะหน่อย
หมอหมอคะหมอคะเรียกหมอหมอคะหมอคะ
ไหนๆก็มาแล้วให้ให้ดูสิ
หมอคะ
อ่า หมอทรงทรัพย์
ให้มันจบเนอะพี่เมฆเนาะ
ฝากหมอทรงทรัพย์ไว้ด้วยหมอทรงทรัพย์ทรงทรัพย์ไปบุตรเป็นน้องสาวผมส่งเรียนเลย
อ๋อ
อ๋อส่งเรียนเอง
เขาชอบทางนี้เขายกครูด้วยมีครูเรียบร้อย
ได้ได้ได้
ครูดาวจากวัดธาตุทอง
เฮ้ยตอนอ๋อมันเป็นแผลตอนแรกคิดว่ามันเป็นตุ่ม
ฮันนี่ลงเท่าฮันนี่ได้อะซับ
นี่เป็นตุ่ม
ใช่
นี่เป็นตุ่มนะ
ลอง
อ๋อ
มันเริ่มแห้ง
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะดำนะเดี๋ยวมันก็จะลอกออกไป
เดี๋ยวมันก็จะเป็นสะเก็ดใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่ใช่ธรรมชาติไม่ได้ตกใจแล้วมีครูดาววัดธาตุทองน้องไปทำไปเรียนส่งเรียนเลยเขาเรียนทุกเสาร์อาทิตย์
อืมดีอ๋อ
เรียนทุกเสาร์อาทิตย์แล้วก็เรียน
โหภูมิใจอะ
ออนไลน์ภูมิก็ส่งน้องเรียน
เขา ส่งน้องเรียนแล้วน้องมาได้ขนาดนี้
เขาจบตัวจบจบแล้วแต่ว่าจบจบตรีแต่ทีนี้เขาอยากเรียนสายนี้
เขา
อืม
แต่พี่แต่แต่พี่เมฆเขาก็ส่งน้องเขาทุกคนนะ
จบด้านไหนอ่ะ
ส่งน้องทุกคน
อืม
อ๋อ
จนจนแบบว่าน้องแต่มีครอบครัวกันมีมีหลานมาหมดแล้วอะ
ส่งจบโททุกคน ส่งจบโทส่งจบตรีทุกคนผมส่งเองหมด
น้องพี่กี่คนอ่ะ
สาม
โอ
ผู้หญิงสามคน
ผู้หญิงหม้ดเลย
ผมคนโต
ส่งน้องเรียนหมดเนาะ
อืม
หาข้าวกินหน่อยดิ
ได้
หิวแล้วอะ
ก็หนูเมื่อก่อนน่ะหนูเห็นพี่เมฆไปรับน้องถึงโรงเรียนด้วย
ได้เลยลูก
ใช่
อืม
เป็นนักสู้
ผมส่งทุกคน ผมส่งน้องผมทุกคน
แต่ตอนเราป่วยน้องก็มาดูแลนะน้องก็
น้องทุกคนดูแลหมดไม่มีใครหาย
ไม่มีใครหายอยู่อืม
นี่คนนี้มาดู คนนี้น้องทรงทรัพย์นี่ อาบน้ำให้ดูตุ่มให้ล้างไข่ล้าง
อืม อืม
มันก็คือแบบทำให้ทุกอย่าง
ทำทุกอย่างครับทำทุกอย่างผัดกับกับเอ
รักกันรักกันรักกัน
อ่า นี่นี่ตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะเอาโต๊ะข้างนอกมา
เห็นนะ เห็นนะ
ตั้งโต๊ะเลย
อืม
เห็นนะทำอะไรเห็นน
ดูเลย
น้องเคลียร์ให้พี่เขาเลย
ะ
เฮ้ย มีคนมีคนหา
น้องเคลียร์ที่เลย
มีคนมีคนแม่งคว้า
พอแบงค์
อันนี้พี่เมฆคันเหรอ
เสียบเห็น
คันนี้คันมือ
แล้วก็ต้องทำแบบไหนนะ
มันหนาก็ไม่ได้ทำอะไร
ฮะทำอะไรเหรอ
มีเขาบ้าง อดทนเอาแล้วก็วางต่อ
อ๋อชาร์จแบตเหรอ
อืม
ชาร์จแบตใช่ไหมคะ
คันขวามือบางทีมันหนาแล้วมันเหมือนกับมันมาอุด
อ๋อ
ชาร์จแบต
ผิวไม่ต้องการหายใจบางทีมันมาอุดอยู่มันมัน
อ๋อมันไม่มีรูขุมขนเงี้ยเหรอ
ใช่มันหนา
ชาร์จแบตเหรอคะ ของพี่ฮันเหรอ
แล้วเขาบอกไหมว่าโรคนี้เป็นโรคติดต่อไหมหรือไม่
ใช่
ไม่เป็น
ติดต่อ ไม่ไม่
ไม่เป็น
มัน
ไม่ไม่
ไม่เป็น
เป็นโรคภูมิเพี้ยน
เป็นทาง
มันเป็นโรคเม็ดเลือดขาวทำงานผิดปกติ
อ๋อ
เป็นเลือดเป็นเหมือนร่างกายภูมิภูมิมัน
มัน
ภูมิ
ของแต่ละ
ทำมัน
ตกเหรอ
คนเลย
เพี้ยน
ภูมิเพียเออ
ของแต่ละคนไม่สมมติว่ามีน้องมาเนี่ยน้องก็จะไม่ได้เชื้ออะไรมาเลย
ของใครของมัน
เป็นศูนย์
อืมใช่ไม่ติด
จ้ะ
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
ไม่ติด
ไม่ติดก็ติดลูกติดเมียหมดดิ
ที่เคยสามนะไม่ติด
เหมือนกับไอ้นี่เนาะอะไรนะ
ใช่ไหมไม่ติดก็ติดกับหนู
ใช่
หนึ่งล้านคนก็มีแค่คนเดียว
โอ้เยอะนะเดี๋ยวนี้เยอะแล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่
อ๋อเหรอ
ก็ที่รู้ว่ามีคนเป็นก็หลังจากพี่เมฆอ่ะพี่เมฆเป็นปุ๊บก็จะมี
เดี๋ยวนี้เยอะแล้วนะ มีคนเป็นเยอะมีคนเป็นเยอะนะ
inbox เข้ามาบอกว่าเขาก็เคย
มีคนเป็นเยอะ
ผมก็เป็นอย่างนี้
เป็นแล้วก็หายอย่างเงี้ย
มีคนเป็นเยอะ มีคนเป็นเยอะมีคนเยอะ
แล้วก็จะมีบอกว่าฝากบอกพี่เมฆไปหาหมอนี่หมอนั่นโอ้โหเยอะไปหมด
ใช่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 
โอ้
คือบางคนก็รักษากับเอ่อธรรมชาติ
อืม
คือคือไม่กินสเตียรอยด์ให้ร่างกาย
เห็นนะ
สมุนไพร
มันสร้างภูมิคุ้มกันเอง
เห็นนะ
อ่า
แต่มันมันอาจจะนานมันอาจจะแบบ ไม่มีตัวช่วยเลยทรมานที่ผ่านติดเชื้ออาจจะตายได้
ไม่แต่บางคนเขาเรียกว่า เออแต่มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุนทรัพย์ของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน
อ่าอ่าอ่า บางคนก็รักษาด้วยการวิธีธรรมชาติ บางคนรักษาด้วยฝังเข็ม บางคนก็รักษาด้วยธรรมไปปล่อยตามยถากรรม บางคนก็รักษาด้วย อ่าตั้งโต๊ะตรงนี้เลย
แต่พี่เมฆคือสู้สุด
เอาโต๊ะข้างนอกป่ะ
เอาเคลียร์เอา
สู้มาก
ใดๆคือพี่เอสู้กว่า
เอาเกียร์ขนม
เออ จะบอกว่าช่วงที่เราลำบากเราไม่ได้ลำบากคนเดียวนะ
ใช่
ใช่ไหมล่ะแต่มีคนที่เขาลำบากกอดคอไปกับเรา
มันเหมือนเป็นคู่ชีวิตเป็นคู่แท้อ่ะมัน
ส่วนมากส่วนมากคนที่เป็นผัวเมียกันก็ก็ถ้าเป็นต่างจังหวัดโดน
อุ๊ย
อืมใช่เขา
ทิ้ง
รู้นะ
ไปแล้ว
สแกนนิ้วมือด้วย
พอปีแรกก็โอเค ปีที่สองที่สามก็ทิ้งแล้ว
อืม
ทิ้งผู้หญิงเนี่ย
จริงๆแล้วพี่เอสวยนะว่าแบบ
ก็ทิ้งเลย ก็ทิ้งเลยเขาไม่เอาหรอกใครจะมารักษา เอาเงินที่ไหนไปรักษา
อืม
แต่พี่เมฆก็โชคดีบริวารดีหมดเลย
จริง ใช่ กัลยาณมิตรดี
อืม
อืมโชคดีโชคดี โชคดีที่มีคนช่วยเยอะ
อ่ะ นี่
ไม่เราก็ดีกับเขาไงเราเป็นคนดีก็ต้องได้ดี
พูดตรงๆ อืมเนี่ยอย่างที่หัวก็ยังมีขึ้นตุ่มเนาะ
ถ่ายรูปสิ เร็ว
เอาตอนเนี้ยนะ
มีขึ้นบ้างนะอาจจะเม็ดสองเม็ดอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้เยอะเมื่อก่อนอู้เต็มหัว
ใช่เมื่อก่อนดูแบบ
อุ้ยเจ็บไหมลูกนี่
หนูเสียวแทนอะตอนจิ้มไปอะ
เอ้ ยโดนหัวหนูนะลูก
น้ำเหลืองทั้งนั้นที่หัว
อ่ะอ่ะนี่
อืม
แต่ตอนนี้คือไม่มีแล้ว
อ่ะ
ไม่มีน้ำเหลืองแล้วไม่เยอะ
ดีขึ้นเยอะแล้วเดี๋ยวก็หาย
กดดิ กดดิ
แล้วก็ต้องรักษาผิวใช่ไหมพี่พอมันหายอะ
ใช่เพราะผิวมันก็ค่อยๆเหมือนกับมันสร้างเซลล์ของมันเองฟื้นออกมาเอง
อืมถ้าเซลล์มันดีเดี๋ยวมันก็จะหาย
ใช่มันสร้างเองต้องหาอาหารกินดีๆหน่อยกินอาหารดีๆนอนหลับดีๆ
พักผ่อน
ทาผิวดีๆหน่อย กินอาหารแบบก็เรียกว่าสร้างสร้างเซลล์หน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ
กินคอลลาเจนมั่งกินผักมั่งกินพวกแบบ
เออถ่ายรูปนะคะ
อะไรที่ทำให้ผิวมันดีขึ้น
สามจี
ซิงค์พวกเนี้ย
อ๋อแล้วนะตอนนี้ตรงรูตูดก็แห้งหมดแล้ว
สามจี
ให้หมดแล้วพูดถึงไม่เอ่อก้นมี
ดี
สามจี
แผลอยู่
อ๋อ
แต่ยังมีมีน้อยละ เริ่มหายเริ่มแห้งละแล้วก็
แล้วมันนั่งปวดไหมเวลานั่งตรงก้น
สามจี
ปวดสิมันจะ
อ๋อ
เซลฟี่ตัวเองสามจีสามจีอยู่
นั่งนานๆไม่ได้มัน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 
บอก
เออนั่น
มัน
นึกเหรอ
สิงงสแกนนิ้วมือด้วยมีเรื่องลูก
มันมีแผลอยู่ไง
อ๋อ
สแกนเอามือไปแปะใหญ่เลย
แต่ว่านั่งได้แต่ว่าไม่ไม่ไม่นั่งนานไม่ได้ประมาณชั่วโมงได้สองชั่วโมงได้
สามจีเหรอ
แต่แต่แต่ถ้านั่งไกลๆเดินทางไกลไม่ได้ ถูกับเบาะเดี๋ยวแหกเดี๋ยวเลือดออกอีก
เออใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวแผลจะแห้งกว้างกว่าเดิมอีกเพราะฉะนั้นพยายามจะนอนนิ่งที่สุด
อ่า มันมันคล้ายๆแผลถลอกเนาะ
นอนตะแคง
สามจี
พี่เมฆจะนอนตะแคงกลางคืนตะแคงซ้ายตะแคงขวากลางวันก็จะนอน
มีมีเผลอไหม
ฮะ
มีเผลอไหมแบบนอนตามความรู้สึกเราอะ
อ่ะยิ้มดิ
เนี่ยนอนแบบเนี้ย นอนได้แต่ว่าคืออย่าอย่าไปขยี้มันอย่าไปอะไรมัน
ถ่ายรูป นี่
ส่วนมากจะนอนตะแคงซ้ายตะแคงขวาให้แผลมันหายเร็วที่สุด
อ๋อหลับสนิทเคยหลับสนิทไหมพี่
สามจี
สี่ปีนี้ไม่เคยหลับสนิทเลย
ไม่อะเที่ยงคืนทีหนึ่งก็ต้องลุกขึ้นมาเช็ด
อ๋อจะชาร์จแบตอ่าอ่าโอ้เห็น
เช็ดตัวมันคันมันแสบ เช็ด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 แล้วก็นอนต่อแล้วก็ทายา
เสียพ่อแบงค์ จะเสียพ่อแบงค์
ทาสเตียรอยด์
เก่งเก่งเก่ง
เพราะว่ามัน
โอ้ยเก่งลูกคนละรุ่นลูกคนละรุ่น
มันเหมือนกับว่าพอสี่ห้าชั่วโมงมันก็ยามันก็หมดเนาะ
คนละรุ่นลูกแข่งเลย
อืมแล้วมันก็จะ
มันไม่ได้อยู่ทั้งวันทั้งคืนนะยามันก็อยู่ได้ประมาณสักสามสี่ชั่วโมง
สามสี่สาม
สมมุติเราทาสเตียรอยด์หรือว่ากินยา
หนูเก่งจัง
ตีหนึ่งตีสองยามันหมดแล้วก็มันคันพอเริ่มคันก็เช็ดตัวเช็ดก็อาจจะเอาน้ำมันมะพร้าว
ก็ต้องเติมอืม
ไม่เข้าใช่ไหมล่ะ
มาทาบ้างเอาอะโลเวล่ามาทาบ้างเอาสเตียรอยด์เนี่ยไอประสันที่หมอให้มาทาบ้าง
ไม่เข้า
เพราะมันคัน มันไม่ได้ว่าทาทีเดียวแล้วมันอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืน
อืม
มันหมด
พี่ไม่เคยเห็นคอมเมนต์ไหมที่เขาบอกว่าอืมเราเป็นโรคเวรโรคกรรมอะไรเงี้ย
จะเห็นนะ
เออเราอยากบอกอะไรกับคนคอมเมนต์ไหม
ก็ก็ ก็น่าจะใช่ ก็น่าจะใช่โรคเวรโรคกรรมคิดว่าใช่ก็เป็นโรคเวรโรคกรรมด้วย ถ้าทางพุทธศาสนาก็เป็นโรคเวรโรคกรรม แต่ถ้าทางวิทยาศาสตร์ก็เป็นโรคภูมิเพี้ยน
อ๋อ
อ่าแล้วแต่คุณจะคิดก็คิดได้หมดแหละ
แต่เราก็ปลงแล้วตอนนี้
ทุกคนที่เป็นก็เป็นโรคเวรโรคกรรม
อืม
อืม ไม่ว่าเราจะเป็นโรคอะไรก็ตาม
ก็เชื่อกันอย่างนั้นเชื่อ
เป็นโรคเวรโรคกรรมเพราะคุณทำกรรมทำเวรไว้
เราก็เป็นโรคโรคกรรม
อ่านี่ก็โลกเยอะนะ
อืม
ถ้าคุณเชื่อในพุทธศาสนา
โลกเยอะ
คุณก็เป็นโรคเวรโรคกรรมเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดเกิดเกิดจากเวรกรรมที่คุณทำไว้
อืม
แต่ถ้าในทางปฏิบัติอ้าวคุณคุณอุบัติเหตุคุณปวดคุณคุณ
ไม่ดูแลตัวเองกินไม่ได้
เข่าอักเสบไม่ดูแลตัวเอง
กิน
อืม
คุณคุณ
ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เจ็บเข่าเพราะว่าเข่าบวมเป็นเป็นเป็นเข่า
อืม
มาตอยนะก็มี
บวมเพราะว่า คุณเป็นรูมาตอยด์อ่าแต่ถ้าบอกตามทางพุทธศาสนาเป็นโรคเวรโรคกรรมเดินไม่ได้
อืม อืม
อืม
อ้าวจะให้พูดยังไง
แต่ตอนนี้เราใกล้จะหายแล้วไง
ใช่ครับเขาชอบใช้กรรมอยู่
เออชดใช้เสร็จแล้ว
ของใครคะ
ชอบใช้กรรมอยู่ มันไม่หมดหรอกแต่ว่ามันก็มันก็
ถ่ายเหรอถ่ายรูปอะไรคะ
ใช่
บรรเทาก็เราก็ระหว่างที่เรา
ถ่ายไหม ถ่ายไหมยิ้มหวานเลยยิ้มหวานในกล้องเลยค่ะ
เราป่วยเราก็ทำทาน
หนูยิ้มหวานในกล้องสิ
เปิดโรงทานทำบุญ
ยิ้มหวานไหนยิ้มหวานทำได้ไง
ไถ่ชีวิตโค ทำบุญนู่นนี่นั่นทำสังฆทาน
ยิ้มหวาน ได้ไหม
ตักบาตร
ยิ้มหวาน
แล้วก็ทำสร้างบุญสร้างบารมี
อืม
ชดใช้กรรม
ยิ้มหวาน
ให้มันหมดอืม
เสริมเสริมดวงให้มันให้มันดีขึ้น ให้จิตใจดีขึ้นให้
อืม
นี่กลางวันก็ประมาณบ่ายโมงก็จะนอนนอนประมาณบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็น
อืม
นอน
ยิ้มหวานเลย
นอนนอนทำสมาธิประมาณเกือบสองชั่วโมง
ทานข้าวแล้วก็พักผ่อน
อ๋อ
นอนทำสมาธินอนนอนพักให้ร่างกายมันพัก
อืม
อ่า แล้วก็นอนนิ่งๆไม่ได้นะบางทีบางทีไม่ได้หลับบางทีก็หลับบางทีก็ไม่หลับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งหนึ่งชั่วโมงคือเป็นประจำก็คือนอนตั้งสมาธิ
ให้ป๊า ตั้งไหม
นั่งสมาธิหนึ่งนอนนอนสมาธิหนึ่งชั่วโมง อีกสามชั่วโมงก็นอนพักนอน
อืม
ตั้งไหม
ให้ร่างกายมัน
ฟื้น
ให้ร่างกายมันนิ่งๆไม่พอพอเราตั้งสมาธิ
ตั้งไหม ตั้งไว้ไหม เอาเหรอ มาเปิดกล้องเปิดกล้อง
พอเรานอนนิ่งๆตั้งสมาธิรู้สึกว่าเออร่างกายมันนิ่ง
เปิดกล้องมา
มันทำให้ร่างกายแบบ
เปิดกล้องให้ ฟังฟังเปิดกล้อง
สงบ ไม่
อืม
ให้ฟังฟังเปิดกล้องจะได้ยิ้มหวานโอเคไหม
เกา มันเหมือนเราตั้งอะตั้งสติอะ
อืม
โอเคไหมรอแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวหายพี่สู้สู้
อืม ขอบคุณครับ
โอเค